คุณเคยสงสัยไหมว่าผู้หญิงรู้สึกอย่างไรเมื่อเกิดการ squirting เรื่องนี้อาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนยังไม่ค่อยเข้าใจ และมีความเป็นมายาวนานในสังคม แต่คุณทราบหรือไม่ว่า squirting เป็นการปล่อยของเหลวออกมาจากท่อปัสสาวะในระหว่างการกระตุ้นทางเพศ หรือถึงจุดสุดยอด การสำรวจความรู้สึกเกี่ยวกับ squirting ของผู้หญิงนั้นมีความสำคัญมาก เพราะมันเกี่ยวข้องกับความเข้าใจในร่างกาย และประสบการณ์ทางเพศที่แตกต่างกันไป ในการศึกษาล่าสุดพบว่าผู้หญิงที่มีประสบการณ์ squirting นั้นมีความรู้สึกหลากหลาย ตั้งแต่ความภาคภูมิใจไปจนถึงความรู้สึกเฉยชา หรือแม้กระทั่งความอับอาย สิ่งที่น่าสนใจคือ ความรู้สึกเหล่านี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น ความเชื่อเกี่ยวกับเพศของแต่ละคนทัศนคติของคู่รัก และค่านิยมของสังคมในขณะนั้น ดังนั้น การทำความเข้าใจเกี่ยวกับ squirting จึงไม่เพียงแค่เรื่องทางกายภาพ แต่ยังเป็นเรื่องของจิตใจและวัฒนธรรมที่ส่งผลต่อประสบการณ์ทางเพศของผู้หญิงด้วย ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับการ squirting หรือการฉีดน้ำที่เกิดขึ้นในผู้หญิง ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนอาจเคยได้ยินหรือเห็นในสื่อ แต่กลับมีความเข้าใจที่ไม่ชัดเจนเกี่ยวกับมัน หรือแม้กระทั่งความรู้สึกของผู้หญิง เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น การ squirting คือการปล่อยของเหลวจากท่อปัสสาวะ ในช่วงที่มีความกระตือรือร้นทางเพศ หรือในระหว่างการถึงจุดสุดยอด หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร และผู้หญิงรู้สึกอย่างไร เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ในบทความนี้เราจะสำรวจความรู้สึกและประสบการณ์ของผู้หญิงที่มีประสบการณ์ squirting ผ่านการศึกษาที่มีการสัมภาษณ์ผู้หญิงจำนวน 28 คนที่ระบุว่าตนเองเป็น squirters ในการสัมภาษณ์พบว่า ความรู้สึกเกี่ยวกับการ squirting นั้น มีความหลากหลายบางคนรู้สึกภูมิใจและตื่นเต้น เมื่อพบว่าตนมีความสามารถนี้ ขณะที่บางคนรู้สึกเฉยๆ หรือแม้แต่ไม่พอใจเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ เพราะรู้สึกว่าสิ่งนี้อาจทำให้เกิดความยุ่งเหยิง นอกจากนี้ยังมีผู้หญิงบางคนที่รู้สึกอับอาย หรือไม่แน่ใจว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่ เพราะอาจเข้าใจผิดว่าตนเองปัสสาวะออกมา ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าความรู้สึกของผู้หญิงเกี่ยวกับ squirting นั้น แตกต่างกันไปตามประสบการณ์ ส่วนบุคคล และวัฒนธรรมที่ตนเติบโตมา สิ่งที่สำคัญคือ squirting เป็นเรื่องปกติ และไม่ใช่ทุกคนที่จะมีประสบการณ์นี้ การมี squirting ไม่ได้หมายความว่าการมีเพศสัมพันธ์นั้นดีกว่า หรือแย่กว่ากัน ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่จะมาทำความเข้าใจและเปิดกว้างเกี่ยวกับประเด็นนี้ เพื่อให้เราสามารถมีมุมมองที่กว้างขึ้น เกี่ยวกับเรื่องเพศ และความรู้สึกของผู้หญิงในด้านนี้ การพูดถึงการ squirting หรือการหลั่งน้ำจากอวัยวะเพศหญิง เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินหรือพูดคุยกัน แต่ก็ยังมีความเข้าใจผิดและความรู้สึกที่หลากหลายเกี่ยวกับมันอยู่ในสังคมทำให้เกิดปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้และการแสดงออกในเรื่องนี้ เมื่อพูดถึง squirting หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าประทับใจหรือน่าตื่นเต้น แต่ในความเป็นจริง ผู้หญิงที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ squirting กลับมีความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะรู้สึกภูมิใจ และมีความรู้สึกว่าเป็นพลังทางเพศที่พิเศษ ในขณะที่บางคนกลับรู้สึกเฉยๆ หรือแม้กระทั่งรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับมัน การทำความเข้าใจเกี่ยวกับ squirting เป็นสิ่งที่สำคัญ เนื่องจากความรู้สึกและประสบการณ์ของผู้หญิง แต่ละคนสามารถแตกต่างกันอย่างมาก บางคนอาจจะมีประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น และเป็นประสบการณ์ที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตนเอง ในขณะที่บางคนอาจจะรู้สึกกังวลหรืออายเมื่อมันเกิดขึ้น อีกทั้งการมีการรับรู้เกี่ยวกับ squirting ในสังคมยังมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของผู้หญิงด้วย สังคมบางแห่งอาจจะมองว่าการ squirting เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ ในขณะที่บางแห่งอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอาย หรือไม่เหมาะสมทำให้เกิดความเครียดและความกดดันในตัวผู้หญิงเอง การพูดถึงประสบการณ์และความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับ squirting จึงควรมีการเปิดกว้าง และสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เพื่อให้ผู้หญิงสามารถพูดคุยและแชร์ประสบการณ์ของตนได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ยังควรมีการศึกษาและการวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อให้เข้าใจถึงความรู้สึกและประสบการณ์ของผู้หญิงได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นสิ่งสำคัญคือการยอมรับว่าการ squirting ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงทุกคนจะต้องมีประสบการณ์เดียวกัน และไม่ควรมีการเปรียบเทียบกันระหว่างผู้หญิงที่ squirting กับผู้ที่ไม่ทำ นี่คือสิ่งที่ควรจะทำความเข้าใจและยอมรับในสังคม โดยไม่ว่าผู้หญิงจะมีประสบการณ์แบบไหน มันก็เป็นสิ่งที่ปกติและสามารถเกิดขึ้นได้ การเปิดใจพูดคุยเกี่ยวกับ squirting และการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับมัน จะช่วยลดความอึดอัด และสร้างความมั่นใจในตัวผู้หญิงเอง ในที่สุดแล้ว ความรู้สึกที่ดีเกี่ยวกับร่างกาย และประสบการณ์ทางเพศของตน จะนำไปสู่ความสุข และความพึงพอใจในชีวิตรักอย่างแท้จริง การ squirting หรือการฉีดน้ำจากร่างกายของผู้หญิงในระหว่างการมีเพศสัมพันธ์นั้น เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินหรือพบเห็นในสื่อต่างๆ แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าแท้จริง แล้วมันคืออะไร และผู้หญิงรู้สึกอย่างไรกับประสบการณ์นี้ การ squirting เกิดขึ้นจากการปล่อยของเหลวที่มาจากท่อปัสสาวะในระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ หรือการถึงจุดสุดยอด ซึ่งในผู้หญิงบางคนจะมีการปล่อยของเหลวนี้ออกมามาก หรือน้อยแตกต่างกันไป ของเหลวที่ปล่อยออกมาจะมีลักษณะใส หรือไม่มีสี และอาจมีส่วนผสมของน้ำปัสสาวะที่เจือจางรวมอยู่ด้วย ในร่างกายของผู้หญิงนั้นจะมีต่อมที่เรียกว่า Skene's glands ซึ่งทำหน้าที่คล้ายกับต่อมลูกหมากในผู้ชาย โดยต่อมเหล่านี้จะอยู่รอบๆและใต้ท่อปัสสาวะ เมื่อผู้หญิงมีความต้องการทางเพศหรือถึงจุดสุดยอด ต่อม Skene's glands จะเติมเต็มด้วยของเหลว และเมื่อกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานทำงาน จะกดดันให้ของเหลวจากต่อมเหล่านี้ถูกปล่อยออกมา จากการศึกษาพบว่าผู้หญิงหลายคนที่มีประสบการณ์ squirting มีความรู้สึกที่หลากหลายในเรื่องนี้ บางคนรู้สึกประหลาดใจและภูมิใจในความสามารถนี้ จนถึงขั้นรู้สึกเหมือนมีพลังทางเพศเหนือกว่าคนอื่นๆ พวกเขาได้ค้นคว้าหรือเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเรียนรู้วิธีการ squirting และบางคนก็เพิ่งจะรู้ว่าตนเองเคยทำแบบนี้มาก่อน ในขณะที่บางคนรู้สึกเฉยๆ หรือไม่เชื่อมโยง ประสบการณ์ squirting กับความสุขทางเพศ พวกเขาอาจจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่าง จนกระทั่งเห็นว่าที่นอนเปียก แต่ก็มีผู้หญิงบางคนที่รู้สึกไม่สบายใจ หรือรู้สึกอับอายเกี่ยวกับการ squirting เพราะคิดว่ามันสกปรกหรือไม่สะดวก ความรู้สึกเหล่านี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล รวมถึงทัศนคติที่มีต่อเพศ การรับรู้จากคู่ของตน และวัฒนธรรมที่อยู่รอบตัว ดังนั้น การ squirting จึงไม่ได้หมายความว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีเสมอไป อาจจะรู้สึกไม่สบายใจ หรือรู้สึกพิเศษ ขึ้นอยู่กับบริบทและประสบการณ์ส่วนบุคคล เรื่องนี้ถือเป็นสิ่งที่ปกติในผู้หญิง บางคนทำได้ และบางคนทำไม่ได้ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการมีประสบการณ์ทางเพศที่ดีกว่า หรือแย่กว่า ตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่ควรเข้าใจ และยอมรับว่ามันเป็นเรื่องปกติในกระบวนการที่แตกต่างกันไปของแต่ละคน การทำความเข้าใจเรื่อง squirting และความรู้สึกที่เกี่ยวข้องนั้นสำคัญมาก เพราะจะช่วยให้ผู้หญิงรู้สึกสบายใจ และสามารถพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์นี้ได้อย่างเปิดเผย และเข้าใจได้มากขึ้น การสนทนาในเรื่องนี้อาจจะช่วยลดความอับอาย และความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นในสังคมได้ ในที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การรู้ว่าการ squirting เป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ ประสบการณ์ทางเพศที่ผู้หญิงสามารถมีได้ และมันไม่ใช่เครื่องหมายบ่งบอกว่า การมีเพศสัมพันธ์นั้นดีหรือแย่ เพียงแต่เป็นประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคน อาจจะสงสัยเกี่ยวกับการ squirting หรือการฉีดน้ำในผู้หญิง ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะเกิดความรู้สึกทางเพศ หรือเมื่อถึงจุดสุดยอด โดยในบทความนี้จะเอ่ยถึงข้อมูลที่ได้จากการศึกษาเกี่ยวกับประสบการณ์ และความรู้สึกของผู้หญิงที่มีการ squirting การศึกษาในครั้งนี้ได้สัมภาษณ์ผู้หญิงจำนวน 28 คนที่ระบุว่าตนเองเป็นผู้ที่ squirting โดยผู้หญิงเหล่านี้มีความรู้สึกแตกต่างกันไปเกี่ยวกับการ squirting ซึ่งผู้หญิงส่วนใหญ่ได้แบ่งปันความรู้สึกที่เกิดขึ้นออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ กลุ่มแรกคือ ความรู้สึกประหลาดใจ ความภาคภูมิใจ และความรู้สึกเหมือนมีพลังทางเพศ หลายคนบอกว่าพวกเขารู้สึกเหมือนผ่านการค้นพบทางเพศอย่างล้ำลึก บางคนถึงกับพยายามเรียนรู้วิธีการ squirting ผ่านการอ่านหนังสือ หรือเข้าร่วมเวิร์กช็อป และมีคู่รักที่ให้ความสำคัญกับการสร้างประสบการณ์นี้ให้กับพวกเขา ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งรู้สึกเฉยๆ หรือไม่เชื่อมโยงกับความรู้สึกถึงจุดสุดยอด บางคนบอกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เกินจริง หรือไม่รู้สึกอะไร จนกระทั่งเห็นว่าที่นอนเปียก นอกจากนี้ยังมีผู้หญิงบางคนที่รู้สึกไม่สบายใจ หรืออับอายเกี่ยวกับการ squirting พวกเขาคิดว่ามันสกปรกหรือไม่สะดวก บางคนถึงกับคิดว่าตนเองอาจจะปัสสาวะใส่ตัวเองและรู้สึกอาย สิ่งที่สำคัญคือ ทุกความรู้สึกที่ผู้หญิงมีเกี่ยวกับการ squirting นั้น ขึ้นอยู่กับบุคคล และวิธีคิดเกี่ยวกับเพศของพวกเขา รวมถึงความรู้สึกของคู่รัก และความเชื่อทางวัฒนธรรมเกี่ยวกับเพศ ดังนั้นไม่ใช่ทุกคนที่ squirting จะรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ มันอาจจะอยู่ในช่วงตั้งแต่ไม่พอใจ ไปจนถึงเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่ง หรือแม้แต่ทั้งสองอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์ สิ่งที่ต้องเข้าใจคือ squirting เป็นเรื่องปกติ และผู้หญิงบางคนก็ทำได้ ในขณะที่บางคนก็ไม่ได้ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าประสบการณ์ทางเพศของพวกเขาจะดีกว่าหรือแย่กว่ากัน การพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับประสบการณ์ทางเพศและการ squirting ของผู้หญิง เพราะการเปิดใจและแชร์ประสบการณ์ สามารถช่วยให้เรามีมุมมองที่กว้างขวางและเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้การศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังมีไม่มากนัก ดังนั้นการพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจะช่วยให้เราเข้าใจประสบการณ์ของผู้หญิงในเรื่องนี้ได้ดีขึ้นค่ะ การที่ผู้หญิงบางคนมีประสบการณ์การ squirting ในระหว่างความรู้สึกทางเพศ หรือการมีเพศสัมพันธ์นั้น เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และมีการพูดถึงกันมากในสังคม แต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจ หรือรู้สึกสับสนเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ การ squirting คือการปล่อยของเหลวจากท่อปัสสาวะในระหว่างการกระตุ้นทางเพศ หรือการถึงจุดสุดยอด โดยส่วนใหญ่ของเหลวที่ถูกปล่อยออกมานั้น จะมีลักษณะใสหรือไม่มีสี ซึ่งผู้หญิงบางคนก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าตนเองได้ squirting ไปแล้ว จนกระทั่งพบว่าผ้าปูที่นอนหรือพื้นที่ที่นั่งอยู่เปียก สำหรับผู้หญิงที่มีประสบการณ์ในการ squirting นั้น การศึกษาพบว่าความรู้สึกที่พวกเขามีนั้นแตกต่างกันไป บางคนรู้สึกตื่นเต้นและภาคภูมิใจ โดยมองว่าการ squirting เป็นพลังทางเพศที่พิเศษ และบางคนได้พยายามเรียนรู้วิธีการ squirting ผ่านการอ่านหนังสือหรือเข้าร่วมเวิร์กช็อป ในทางกลับกันบางคนก็รู้สึกเฉยๆ หรือไม่เชื่อมโยงกับความรู้สึกถึงจุดสุดยอดจริงๆ พวกเขาบางครั้งรู้สึกว่าการ squirting นั้นไม่ได้ทำให้รู้สึกดี หรือเป็นอะไรที่พิเศษนัก บางคนอาจรู้สึกไม่สบายใจหรืออับอาย โดยเฉพาะถ้าพวกเขาเข้าใจผิดว่าตนเองทำให้ตัวเองปัสสาวะ ความรู้สึกเหล่านี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล รวมถึงความคิดเกี่ยวกับเพศ ความรู้สึกของคู่รัก และการยอมรับในวัฒนธรรม หรือสังคมที่พวกเขาอาศัยอยู่ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือ การยอมรับว่า squirting ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนต้องทำ และมันไม่จำเป็นต้องหมายถึง การมีประสบการณ์ทางเพศที่ดีกว่า หรือแย่กว่าสำหรับผู้หญิงที่ squirting นั้นอาจมีความรู้สึกที่แตกต่างกันไป ตั้งแต่รู้สึกดีไปจนถึงรู้สึกอึดอัด หากคุณต้องการสำรวจหรือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการ squirting หรือการมีเพศสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ ขอแนะนำให้เปิดใจและพูดคุยกับคู่รักของคุณเกี่ยวกับความรู้สึกและความคาดหวัง ซึ่งจะช่วยให้การมีเพศสัมพันธ์ของคุณเป็นไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งนี้เมื่อเข้าใจในเรื่องนี้แล้ว ขอให้ทุกคนรู้ว่าการ squirting เป็นเรื่องปกติ และไม่ต้องกังวลใจ หากคุณไม่ทำได้ หรือหากคุณทำแล้วรู้สึกไม่ดี สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การรู้จักตัวเอง และทำในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ การพูดถึงการ squirting หรือการหลั่งน้ำจากท่อปัสสาวะในผู้หญิง เป็นเรื่องที่ยังมีความเข้าใจผิด และข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง ซึ่งเราจะมาพูดถึงข้อผิดพลาดที่พบบ่อยเกี่ยวกับการ squirting กันนะคะ อย่างแรกเลย การคิดว่าทุกผู้หญิงจะต้องสามารถ squirting ได้เป็นข้อผิดพลาดที่พบได้มาก เนื่องจากการ squirting เกิดขึ้นได้กับผู้หญิงบางคนเท่านั้น ไม่ใช่ทุกคนที่มีประสบการณ์นี้ ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงที่ไม่ squirting จะมีประสบการณ์ทางเพศที่ด้อยกว่าค่ะ อีกข้อผิดพลาดที่พบบ่อยคือ การมองว่า squirting เป็นสัญญาณของการมีอารมณ์ทางเพศที่สูงขึ้น หรือเป็นการพิสูจน์ถึงความสุขทางเพศ การ squirting ไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ถึงความพึงพอใจในกิจกรรมทางเพศ การมีอารมณ์ทางเพศที่ดี สามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องมีการ squirting ค่ะ นอกจากนี้หลายคนอาจมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสารที่หลั่งออกมาในระหว่างการ squirting โดยมากมักคิดว่าเป็นปัสสาวะ แต่ความจริงแล้วมันเป็นการรวมกันของของเหลวจากต่อมสกีน และอาจมีส่วนผสมของปัสสาวะบ้าง แต่มันไม่ได้หมายความว่าเป็นการฉี่แบบที่หลายคนเข้าใจค่ะ การมีความรู้สึกอับอายหรือไม่สบายใจเกี่ยวกับการ squirting ก็เป็นอีกหนึ่งข้อผิดพลาดที่พบบ่อย หลายคนอาจรู้สึกว่าการ squirting เป็นเรื่องที่น่าอายหรือไม่เหมาะสม แต่จริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องปกติ และเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติค่ะ ดังนั้น การมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับ squirting จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับประสบการณ์ทางเพศของผู้หญิง การยอมรับว่ามีความหลากหลายในการตอบสนองทางเพศเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะแต่ละคนมีความรู้สึกและประสบการณ์ที่แตกต่างกันค่ะ ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่ควรเข้าใจคือ การ squirting ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนต้องทำหรือมีประสบการณ์ หากใครที่มีประสบการณ์นี้ ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่มีอะไรผิดปกติค่ะ ทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเอง และการเข้าใจและยอมรับความแตกต่างนี้ จะทำให้ประสบการณ์ทางเพศของเรามีความสุขมากขึ้นค่ะ แน่นอนค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ หลายคนอาจสงสัยเกี่ยวกับการ squirting หรือการปล่อยน้ำจากร่างกายของผู้หญิง ในขณะมีอารมณ์ทางเพศ ซึ่งในบทความนี้จะพาไปสำรวจคำถามที่คนมักถามเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน การ squirting คืออะไร การ squirting คือการปล่อยของเหลวจากท่อปัสสาวะในขณะมีอารมณ์ทางเพศหรือถึงจุดสุดยอด โดยปกติแล้วของเหลวที่ปล่อยออกมาจะมีลักษณะใสหรือไม่มีสี ผู้หญิงทุกคนสามารถ squirting ได้หรือไม่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่จะสามารถ squirting ได้ บางคนอาจมีประสบการณ์นี้ ในขณะที่บางคนอาจไม่เคยรู้สึกถึงประสบการณ์นี้เลย เมื่อผู้หญิง squirting รู้สึกอย่างไร ความรู้สึกของผู้หญิงเมื่อ squirting จะแตกต่างกันไป บางคนรู้สึกถึงความภาคภูมิใจและความตื่นเต้น ขณะที่บางคนอาจรู้สึกไม่สะดวกสบาย หรืออาย มีผลกระทบต่อการมีเพศสัมพันธ์หรือไม่ การ squirting ไม่ใช่ตัวบ่งชี้ว่าประสบการณ์ทางเพศของผู้หญิงดีกว่า หรือแย่กว่า มันแตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคล แล้ว squirting แตกต่างจาก ejaculation หรือไม่ ใช่ค่ะ squirting และ ejaculation เป็นสิ่งที่แตกต่างกัน โดย ejaculation จะเป็นการปล่อยของเหลวที่มีลักษณะข้นกว่า ในขณะที่ squirting มักจะเป็นของเหลวใส การ squirting เป็นสิ่งที่ปกติหรือไม่ ถือเป็นเรื่องปกติค่ะ บางคนอาจมีประสบการณ์นี้ ในขณะที่บางคนอาจไม่พบประสบการณ์นี้เลย หากผู้หญิงรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับการ squirting ควรทำอย่างไร ควรสื่อสารกับคู่ของตนเกี่ยวกับความรู้สึกและความคาดหวังในเรื่องเพศ เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายมีความเข้าใจและความสะดวกสบายในการมีเพศสัมพันธ์ คำถามเกี่ยวกับ squirting ยังมีอีกมากมาย แต่สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าทุกคนมีประสบการณ์และความรู้สึกที่แตกต่างกันไป ควรหาข้อมูลและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างเปิดเผย เพื่อให้เกิดความเข้าใจและยอมรับในกันและกัน การศึกษายังแสดงให้เห็นว่าความรู้สึกเกี่ยวกับ squirting ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมและสังคมที่แต่ละคนเติบโตมา ดังนั้นอย่าลืมที่จะเคารพความรู้สึกของแต่ละคน และไม่ตัดสินคนอื่นจากประสบการณ์หรือความรู้สึกของตน หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้เข้าใจเรื่อง squirting ได้ดีขึ้นนะคะ การ squirting หรือการหลั่งน้ำจากท่อปัสสาวะในผู้หญิง เป็นเรื่องที่มีความหลากหลายในการรับรู้และประสบการณ์ของแต่ละคน โดยในวิดีโอนี้มีการพูดถึงการศึกษาที่ทำขึ้นในสวีเดน ซึ่งสัมภาษณ์ผู้หญิง 28 คนที่ระบุว่าตนเองเป็นคนที่สามารถ squirting ได้ ผลการศึกษาพบว่าผู้หญิงมีความรู้สึกที่หลากหลายเกี่ยวกับการ squirting ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 3 ธีมหลัก ธีมแรกคือ ความรู้สึกประหลาดใจ ภาคภูมิใจ และรู้สึกเหมือนมีพลังทางเพศบางอย่าง ผู้หญิงหลายคนรู้สึกว่าการ squirting เป็นการเปิดประสบการณ์ทางเพศใหม่ๆ บางคนได้ค้นคว้าหรือเข้าร่วมเวิร์กช็อปเพื่อเรียนรู้วิธีการ squirting และบางคนก็เพิ่งรู้ตัวว่าตนเองมีความสามารถนี้หลังจากที่ให้ความสนใจกับมัน ธีมที่ 2 คือความรู้สึกที่ไม่สนใจ หรือไม่เชื่อมโยงกับความรู้สึกถึงการถึงจุดสุดยอด บางคนมองว่าการ squirting เป็นเรื่องที่ overrate และไม่รู้สึกอะไร จนกระทั่งเห็นภาพปูที่นอนเปียก สุดท้ายคือความรู้สึกไม่สบายใจหรืออาย บางคนรู้สึกว่ามันทำให้เกิดความยุ่งเหยิงหรือไม่สะดวก และบางคนถึงกับคิดว่าตนเองอาจจะปัสสาวะใส่ตัวเอง ความรู้สึกทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล รวมถึงทัศนคติของพวกเขาต่อเซ็กส์และการ squirting และความเชื่อในวัฒนธรรมของพวกเขา ดังนั้นการ squirting ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนต้องประสบความสำเร็จ หรือเป็นสิ่งที่แสดงถึงประสบการณ์ทางเพศที่ดีกว่า หรือแย่กว่า สิ่งสำคัญคือ มันเป็นเรื่องปกติที่ผู้หญิงบางคนทำได้ และบางคนก็ไม่ทำ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ดีหรือไม่ดี ประสบการณ์นี้สามารถแตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคล ท้ายที่สุดแล้ว การทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ และการยอมรับความแตกต่างทางเพศเป็นสิ่งที่สำคัญ หากคุณสนใจเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการ squirting หรือเรื่องเพศศึกษาอื่น ๆ อย่าลืมติดตามช่องนี้และแชร์ให้เพื่อนๆ เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสเรียนรู้และเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้น ดูแลตัวเองนะคะ เพราะคุณมีค่า ขอบคุณที่ติดตามเนื้อหาของเราเกี่ยวกับการสำรวจประสบการณ์ของผู้หญิงที่เกี่ยวกับการ squirting นะคะ เราหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเข้าใจถึงความรู้สึกที่หลากหลายของผู้หญิงในเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอัศจรรย์ใจ ความภาคภูมิใจ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่ไม่แน่ใจ และอึดอัด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การที่คุณรู้ว่าการ squirting เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงบางคน และไม่ใช่ทุกคนที่ต้องมีประสบการณ์นี้ เพื่อให้การมีเซ็กส์เป็นที่น่าพอใจ ขอเชิญชวนคุณให้ติดตามช่องของเรา เพื่อรับข้อมูลและคำแนะนำเกี่ยวกับเพศศึกษาเพิ่มเติม เราจะนำเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจ และเป็นประโยชน์ต่อคุณในทุกๆสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ช่องนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อให้ทุกคนได้มีความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี เพราะคุณมีค่าเสมอค่ะ